สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง craft ครับผม แต่รอบนี้เนี่ยเราจะเป็น craft ในตัวละคร ซึ่งก็คือการที่เราจะทำพวกอุปกรณ์ craft แมนหรือ craft master นะครับ มาทำกันยังไง เนาะมันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยคุณจะต้องปลด เขาเรียกว่าปลดสล็อตพวกนี้ก่อนนะครับ สล็อตพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ไอเทมในการปลดนะครับ ซึ่งไอเทมเนี่ยเราหาได้ที่ Port Luck ครับผม เราไปที่ Port Luck นะ แล้วก็ไปที่โคอี้ครับผม โคอี้นะไอตัว craft NPC นั่นแหละนะครับ มันจะมี quest อยู่ 2 อัน นะครับผมก็คือ craft แมนเห็นไหมกับ master นะครับ101 นะ พอเราคุย quest จบเนี่ย เราจะสามารถรับ token craft แมน token มาได้ ซึ่ง craft แมน token ครับผม มันจะสามารถลงทะเบียน สล็อตได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ลงทะเบียนสล็อต ให้เราเลือก craft แมนสักหนึ่งอันนะสมมุติว่าไอจะเลือกเป็น craft แมน craft แมนคริสตัลนะครับสมมุติว่าไอจะเลือกเป็น craft แมนคริสตัลแล้วกัน กดไปเห็นไหมมันบอกว่าใช้ craft แมน token นะครับ1ชิ้น เมื่อกี้เราเพิ่ง ได้มาก็กดใช้ไปปุ๊บปุ้งมันก็จะปลดมาให้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยสมมติว่าเอ้ย พี่ ผมแบบเอ้ยผมไม่ craft คริสตัลแล้วผมจะไป craft อันอื่นได้ไหมได้ครับผม คุณจะต้องกดเปลี่ยนตรงนี้นะ แล้วเสีย 99 เพชรนะครับ เสีย 99 เพชรในการเปลี่ยนนะ คุณสามารถเปลี่ยนเนี่ยเป็นโอบก็ได้นะครับ เป็นคาตานะก็ได้ เป็น blade ก็ได้ หรือเป็น chakram ก็ได้นะครับ แต่ว่า บอกไว้ก่อนว่าอาวุธมือเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นอาวุธ2มือไม่ได้นะครับผม เพราะนั้นเนี่ย ดาบบอ ถ้าคุณจะ craft ดาบบอก็คือต้องดาบบอเลย นะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าดาบบอมันเปลี่ยนเป็น great sword ไม่ก็ได้คาตาน่าได้2อย่างนะครับผม แล้วทีนี้ craft master ล่ะ craft master ก็เหมือนกันครับ เราแค่ มาคุย quest นะ และเอา master token มา พอได้ master token มาปุ๊บนะครับ เราก็มาปลดนะครับ เราก็ปลด ตรงนี้เราเลือกเป็น master นะ สมมติว่าไอ้จะเลือกเป็น master crystal แล้วกัน เห็นไหมมันใช้เป็น master token นะครับผม แล้วก็กดลงทะเบียนเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนสล็อตอื่น นะครับ ไอ้พวก แหวนนะครับ เห็นไหม มันจะบอกเลยว่าใช้อะไรบ้างนะครับเนี่ย craft แมน token นะปลดแหวนได้นะครับ สร้อยคอนะครับ ใช้ craft แมน token อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แหวนถามว่า craft อะไรก็เป็นพวก Ring of Fighter นะครับ สร้อยก็เป็นพวกเพนอย่างเงี้ยสร้อยเพนนะครับ ประมาณนั้น นะทีนี้เรามาดู หน้าต่าง craft กันสักนิดหนึ่งนะครับ หน้าต่าง craft เนี่ยคุณจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าพลังงานครับผม พลังงานเนี่ย ในการ craft หนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะต้องใช้พลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะ craft อะไรก็ต้องดูพลังงานตัวเองด้วยนะครับว่ามันพอหรือเปล่านะแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าพอเราปลดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแต้มศูนย์ถูกไหมแต่ถึง จะเป็นแต้มศูนย์นะครับ คุณสามารถเลือก มิทิว แล้วก็ สมมติว่าแอดจะ craft อย่างนี้เห็นไหมเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งเห็นไหม craft ได้เลยเหมือนกันนะครับเห็นไหม แต่ว่า ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาก็คือ มันจะไม่ติด มันจะไม่ติดนะครับเพราะว่า ความชำนาญเราเนี่ยน้อยนะครับผมเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะ craft ให้แบบโอกาสสำเร็จเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเราจะต้องมีข้อความชำนาญขึ้นสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำแต้มจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เราเลือกที่ขั้นแรกมาเลยเนี่ยบูซินก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีสูตรที่ดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับเพราะว่าเอสเองก็ไม่ได้ craft เหมือนกันถ้าทุกคนเห็นแต้มมันก็ยังแบบแต้มศูนย์กันอยู่เลย นะครับผมเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ ของ ที่เราต้องเตรียมนะครับมันก็จะบอกมา อย่างเช่นถ้าเราจะเลือกเป็น craft แมนรองเท้านะครับ F ของ FS นะบูซิน มันบอกว่าเราจะต้องใช้ เท้าธรรมดาครับที่ไม่มี off อะไรเลยเนี่ย2รู นะ1ชิ้น sharp level 2นะครับ1อันนะครับ Material Core บูซินนะครับ8อันนะครับแล้วก็ Thunder Disc ครับผม level 2 1อัน4อันนะครับแล้วก็ Upgrade Core Crystal ครับอีก2อันแล้วก็ Force Core Crystal ครับอีก2อันซึ่ง ของผู้ที่หาจากไหนไอ้ บูตินเนี่ยมัน ไปดัน Copy ก็ drop Material Core เนี่ยได้มาจากการแยก ไอเทมบูซินนะครับผมส่วน Sharp นะครับ Thunder Disc นะครับแล้วก็ Upgrade Core Force Core craft ได้นะครับจากโคอีไปไล่ดูนะไอตรงแต้ม craft เนี่ยลองไปไล่ดูนะมีทั้งหมดเลยนะครับ disc ก็เหมือนกัน disc craft จากในนี้นะครับ disc craft จากในนี้ถ้าคุณจะเอา disc level สูงๆหน่อยก็แต้มสูงหน่อย นะครับผม ไปลอง craft กันดูนะครับผมเพราะนั้นเนี่ย การที่คุณจะทำแต้ม craft อันนี้นะครับ แต้ม craft โคอี้ถือว่าจะเป็นมากๆเหมือนกันนะ ทีนี้นะครับเราจะมาลอง craft กันดู นะครับผม เราจะเริ่มเหมือนเดิมนะครับเราจะเริ่มเป็นบูซินนะครับ แล้วก็ OM นะครับผมคุณจะเลือก Defense ก็ได้นะแต่แนะนำ OM ดีกว่า นะครับ แอดเตรียมมาไว้ทั้งหมด3ชุด ก็จะ craft ไปเลยทีเดียว3อันแต่ว่าก่อนอื่นจะ sample ให้ดูก่อนกับการ craft 1ครั้งนะครับผม Craft เสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้เนี่ยพอเรา craft เสร็จนะครับ มันจะได้ไอเทมมาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวหาก่อน นี่นะครับ เห็นไหมว่ามันจะได้ไอเทมมาส่วนที่เราเห็นพวก craft แมน เหลืองๆนะครับที่เป็นสีเหลืองเลยอ่ะเนี่ย อันนี้เห็นไหมแอด craft มา2อันแล้วยังเป็นเขียวทั้งคู่นะครับแต่ไอ craft แมนที่เป็นสีเหลืองนี่เลยอ่ะมันต้องประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดซึ่งเห็นไหมว่าอันนี้ขนาดเป็นของบูซินนะเป็นของบูซินเป็นของขั้นแรกนะครับแอด craft มา2อันมันยังไม่ สำเร็จขั้นสูงสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้น นะถ้าคุณไม่ทำแบบค่าความชำนาญให้มันสูงก่อนเนี่ยโอ้โห คุณได้เสียของ craft ขั้นวิทิวกันจมแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ craft มาเป็นขั้นนะครับทีนี้ เราทีนี้สังเกตว่าพลังงานลดด้วยนะอย่าลืมนะครับทุกคนว่ามันใช้พลังงานนะ ทีนี้เราก็จะ craft ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ดูว่ามันจะสำเร็จให้เราสักอันไหม ยังเขียวอยู่นะ อีกอันหนึ่งดูซิจะติดหรือเปล่า โอ้ก็เขียว นะครับ เขียวล้วนๆ2อัน นะครับผมเนี่ยเขียวล้วนๆเลย เขียวล้วนๆเลย4อันนะครับเดี๋ยว ในตลาดกลางเนี่ยจะมีของ อีกหรือเปล่านะครับเผื่อว่าเราจะมาคราฟให้ดูได้อีกนิดหน่อยนะ รองเท้านะครับแล้วก็ ไปที่บูซิน นะครับผมแล้วก็เลือกมาที่ นอนนะครับ มันไม่มีเพราะนั้นเราจะมาคราฟเป็น ขั้น Shadow นะครับคือถ้าว่าใครไม่ฟาร์มเองเนี่ยขั้น Shadow เนี่ยมันค่อนข้างจะหาง่ายนะในตลาดนะครับ แล้วก็ของคราฟก็แบบเดียวกันก็คือ Thunder Disc 2 นะครับผม แล้วก็แต่ว่าเปลี่ยน Material Core มาเป็น Shadow ไทเท นะครับประมาณนี้เดี๋ยวแอดจะคราฟอีก8อันนะครับ นะแต่ไม่รู้พลังงานพอไหมนะแต่จะให้ดูเลยว่า8อันเนี่ย มันจะติดคราฟแมนเหลืองสักกี่อันนะครับผมเดี๋ยวเลือกมาเป็น Shadow นะ แล้วก็ OM นะครับผม โอ้โหแต่ว่า มันพลังงานที่มันต้องใช้อ่ะคือ219นะเพราะนั้นแอดคราฟอีก2อันนะ เดี๋ยวคราฟไป2อันก่อนแล้วกัน แตก1นะครับ เนี่ยคือแบบถ้าคราฟขั้นสูงขึ้นมาหน่อยมันจะมีแตกอย่างนี้นะครับผมแตก2นะครับ ถ้าแตกคุณจะสังเกตว่าถ้าเราคราฟไม่ติดอ่ะแต้มที่เพิ่มแค่1เอง นะครับผม อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเลยแต้มที่เพิ่มเนี่ยแค่1เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ๆเรากระโดดขึ้นมาคราฟของสูงเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยง เสี่ยงเงินเสี่ยงทุกอย่างนะครับเพราะนั้นเนี่ย แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ craft ของต่ำไล่ขึ้นมานะครับ craft ของต่ำไล่ขึ้นมาแล้ว พลังงานมันไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้น เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวพอคุณ craft ไปจนถึงแต้มสักระดับเนี่ยน่าจะเป็น999นะครับมันจะไม่เพิ่มแล้ว แต่มันจะมีรูปบวกขึ้นมาให้ตรงนี้แทนนะครับคุณต้องกดรูปบวก เพื่อเลื่อนขั้นนะแล้วคุณจะต้องเสีย M ในการเลื่อนขั้นนะครับ แล้วทีนี้คุณก็จะไปตันอีกทีก็คือ 1,999 นะครับก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆแต้มจะเต็มที่ 10,000 นะครับผม ประมาณนั้น นะครับ เพราะนั้นคือถ้าใครจะทำแต้มครับ ของใส่นะครับใครจะทำแต้มครับของใส่ก็ ทำตามที่แอดว่าแบบนี้แล้วกันส่วน master นะครับเรามาดู master กันบ้างนะครับ master เนี่ย เดี๋ยวแอดจะให้ดู อุปกรณ์ที่ใช้ก่อน สมมติว่าเราจะ craft เป็น master คริสตัลนะครับ ของที่ใช้คือ craft แมนคริสตัลนะครับ2รู2รูนะเพราะนั้นคือถ้าใครจะทำแต้ม craft master ครับผม สมมุติว่า แอดทำรองเท้ามาถูกไหม เอางี้ดีกว่าสมมุติว่าแอดทำ craft แมนคริสตัลมาถูกไหมอันไหนที่มันเป็น2รูนะครับคุณควรจะเก็บเอาไว้นะที่มันเป็น craft แมนเหลืองอะที่มันได้สำเร็จคุณควรจะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะทำแต้ม craft master ต่อ นะครับผมถ้าใครจะต่อที่ craft master นะส่วนถ้าใครไม่ต่อที่ craft master คุณจะขายนั่นคือ แล้วแต่เลยนะครับผม ส่วนของอย่างอื่นครับก็คล้ายๆกันนะ sharp level 4นะครับ อาซาคอมิทิลนะครับ Dark Disc นะเพราะว่าอันนี้เป็น crit damage นะครับผมแล้วก็อัปเกรด core คริสตัลครับผม ฟอร์ด core คริสตัลนะ ประมาณนี้นะครับแต่ craft หนึ่งครั้งนี้ใช้พลังงาน470นะครับผม อย่าลืม นะครับว่ามันต้องใช้พลังงานด้วยเนาะ เรื่อง craft อาวุธนะครับ craft ชุดทุกอย่างเนี่ยเท่าที่แอดรู้ก็คือมีพวกนี้นะครับผมส่วนถ้าใครจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยแบบว่าเป็น นัก craft ประจำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเพราะว่าแอดไม่ได้ craft จริงๆนะถ้าใครสนใจเรื่อง craft นะครับ แนะนำว่าคุณจะต้องมีงบประมาณในการทำแต้มที่ค่อนข้างสูงมาก ไม่สูงธรรมดาสูงมากนะครับ พูดตรงว่าสูงมากเพราะกว่ามันจะถึง หมื่นนึงเนี่ย โห น่าจะหมดไปหลายอยู่นะครับ ขนาดไม่เคยครับเองแอดว่าหมดหลายแน่ๆนะ โอเคครับนะก็ ฝากร้านหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ร้านตีบวกไอเทมนะครับตีบวกไอเทมนะตีบวกอาวุธชุดและมอเตอร์ไซค์นะครับผม ทักแชทมาที่เพจแอดได้เลยหรือว่าจะทัก ไปที่ร้านค้าโดยตรงได้เลยเหมือนกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมส่วนใครจะทำเลเวลนะครับทำของใส่แบบไม่รู้จะไปต่อยังไงนะอยากให้แอดดูของแล้วก็ทำของให้นะครับ ทักมาได้เหมือนกันนะครับถ้าให้แอดทำให้เลยก็ราคาก็อยู่100 เดียวเท่านั้นตามงบที่คุณตั้งมาสมมติว่าคุณ บอกว่าผมมีงบ 1,500 ครับผมอยากได้ของงบ 1,500 นะ ก็หักไป100นะค่าแอดทำให้ งบ เหลืออีก 1,400 บาทเนี่ยแอดจะเอาไปทำของให้นะครับประมาณนั้น ส่วนถ้าใครจะเกาะกงเกาะอะไรก็ทักมาที่แอดตรงๆได้เลยนะครับผม โอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน